ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูทุกคนมาดูกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Pretty Guardian Sailor Moon Cosmos The Movie นั่นเองนะครับล็อกอินต่อเนื่อง เจ็ด วันทำภารกิจรายวันและภารกิจสุดพิเศษ เพื่อรับคัมภีร์พิเศษนะครับผมคิดว่านะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมแจกอิโมจิของ Sailor Moon Cosmos The Movie นั่นเองครับถ้าถามว่าพี่รู้ได้ไงนะครับ ด้านล่างขวานะครับมีบอกนะครับว่าล็อกอินต่อเนื่อง เจ็ด วันแล้วก็ทำภารกิจเพื่อรับตั๋วนี้เนี่ยนะครับผมก็สงสัยอยู่ว่าตอนแรกอ่ะเอ้ยมันไม่มีขายวะนะครับ แต่ว่าพอไปอ่านนี่คือเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ มาดูมาดูกันเลยว่านะครับมันมีอะไรบ้างนะครับในอันนี้นะครับผมก็จะมีพวกตราอัญเชิญไอเทมพิเศษนะครับจะเป็นพวกตราอัญเชิญพวกอิโมจิทั้งนั้นเลยนะครับ โดยส่วนพวกนี้จะเป็นตราอัญเชิญฮีโร่แล้วก็อิโมจิทั้งนั้นเลยนะครับ ห้า วัน เจ็ด วันนะครับ เอฟเฟกต์วาร์ป เอฟเฟกต์คิวกรอบโปรไฟล์นะครับอิโมจิทักซิโดอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเซเลอร์มูนนั่นเองครับ ตอนแรกผมคิดว่าเป็น skin นะก็ว่าอยู่นะตอนแรกวันไม่ขึ้นด้วยนะว่าในหน้าหลักนะครับว่ามีกิจกรรมใหม่ผมก็ต้องมานั่งเลื่อนดูนะครับถามว่าพี่ครับ ตอนนี้มันตีสามแล้วนะครับ พี่มาอัดคลิปเลยตอนนี้นะครับผมเพิ่งตื่นนะฮะผมแบบวันนี้ผมเข้าเช้านะถ้าใครดูคลิปผมตอนเที่ยงนะครับพอไปทำงานเสร็จปุ๊บไปกินข้าวกลับมาถึงห้องนอนนะฮะโอ้โหแม่งเอ้ยตื่นว้าวิธีตีสอง งงเหมือนกันนะรู้คืนนี้จะได้นอนหรือเปล่านะครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ดูผมตอนตีสามนะขอบคุณมากจริง มีใครดูผมตอนตีสามมาคอมเมนต์มาเดี๋ยวนี้นะครับโอเคนะครับแล้วรูปแบบของกิจกรรมนี้นะจะเป็นรูปแบบของการสุ่มปกตินี่แหละ แต่ว่ามันจะมีการันตีนะฮะสมมติคุณสุ่มนะครับครบ ยี่สิบ ครั้งนะฮะคุณจะได้เป็นตราอัญเชิญพิเศษนะครับจะถามว่าตราอัญเชิญพิเศษนะครับทำอะไรได้นะฮะตราอัญเชิญพิเศษนะครับสามารถไปอัญเชิญพวกอิโมจิต่างๆได้นะครับ ก็จะมีพวกนี้ทั้งอิโมจิพวกกรอบโปรไฟล์ต่างๆนานาเลือกรับได้หมดเลยในนี้นั่นเองนะครับ สมมติคุณได้เป็น ตราอัญเชิญพิเศษอันนี้มานั่นเองนะครับ แล้วก็ระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่สองนะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับก็ยาวๆไป ยี่สิบหก วันเลยนะเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมทำแล้วแบบเอ่อเล่นทั้งเดือนอะไรเงี้ยก็ถือว่าแจกอิโมจิไปแต่ว่าอิโมจิที่แจกเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะสะสมอิโมจิหรือว่าไม่มีอิโมจิสวยๆใช้เนี่ย Sailor Moon <laughs> เซเลอร์มูนวงแหวนเวทนี้ถือเป็นทางออกที่ดีนะเพราะว่าฟรีด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายไม่ต้องเสียคูปองอะไรเลยนะครับ แค่ทำกิจกรรมบ่อยๆ แล้วก็เอาคูปองที่ได้จากการทำกิจกรรมมาสุ่มนั่นเองนะครับ สุ่มครบ ยี่สิบ ครั้งเลือกรับไปเลย หนึ่ง อันนั่นเองนะครับผม แต่วันนี้เนี่ยก็น่าจะมีแค่เพียงแต่แต่เพียงแค่นี้นะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีพวก skin ต่างๆ มามากมายนะครับ แต่ผมที่ผมไปดูนะครับ ก็ skin เนี่ยก็ไม่ได้อลังการตะการตาเท่าไหร่นะครับ แต่ที่เห็นสวยๆเลยนะ จะเป็น skin ของเอเลนดอร์ทักซิโดนะครับแบบเป็น ผีเสื้อปะเป็นอะไรวะสักอย่างนะครับ ที่ผมไปดูมานะ ถือว่าแต่อันอื่นเนี่ยไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ค่อยถูกใจนะเหมือนงบน้อยนะสำหรับอ่า skin ของเตียวเซียนนะเป็น skin ของเซเลอร์มูนเป็นของเตียวเซียนแล้วก็อลิสที่เป็นของใครไม่รู้นะครับ ก็เป็นของอลิสนี่แหละ จะ <laughs> เป็นของใครนะครับ โดยน้องคนนี้อลิสเนี่ยแม่ง แจกทุกกิจกรรมนี้นะเห็นหลายไกทีแล้วที่แจกนะน้องอลิสก็มานะครับรับรองว่าผมคิดว่า skin อลิสน่าจะแจกนะเพราะว่ามันเป็นแค่เปลี่ยนโมเดลหรือว่ารูป อ่าเอฟเฟกต์ skill ไม่เปลี่ยนอะไรประมาณนี้คิดว่านะคิดว่าน่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ตอนนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะใครคิดเห็นยังไงกับการแจกฟรีครั้งนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมคิดว่าก็คุ้มอยู่นะเป็นการแจกฟรีที่ คุ้มคุ้มนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยมี skin ใหม่มาแน่นอนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ทุกคนดูแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคจอนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบทั้งสองคลิปกันบ้างเนี่ยเพราะว่าทั้งสองคลิปที่แล้วเนี่ยก็คือไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเพราะทั้งทำกิจกรรมนะครับนั่นก็เลยไม่ได้อ่านนั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไปเลยไปดูกันเลย let's go ไปนะครับผมไปกันเลยไปไปดิไปเอาเลยครับเรามาดูกันเลยว่าใครดูคลิปนี้แล้วจบบ้างนะสวัสดีคุณศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะครับพัสกรบางสายด้วยนะครับสวัสดีครับกิจกรรมนี้ก้าวคูปองไม่พลาดเลยนะครับเอาลูกแก้วทองไว้แลก skin คาเฟนี่อีกนิดเดียวจะได้นะครับโอ้โหสวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะ skin ของคาเฟนี่ผมว่าสวยดีนะผมก็ได้มาแล้วเป็น skin คาเฟนี่แต่งงานนะแต่ไม่รู้ว่าแต่งงานใครนะ สวัสดีคุณ H New at Real Power ด้วยนะครับขอได้ดีๆนะครับพรุ่งนี้หวยออกครับสวัสดีคุณ H New ด้วยนะสวัสดีคุณสามครับวันนี้เสียดายมาช้าแต่มาดูจนจบเลยครับสวัสดีคุณริวกัมด้วยนะครับแหมเหมือนจะไม่เหมือนจะไปขาจอนะสำหรับคุณริวกัมนะครับแต่ว่ามารัวๆนะครับหน้าตาหล่อด้วยนะครับผมโอ้โหหน้าตาดีด้วยนะสวัสดีคุณ H New นะครับ Real Power นะครับเก็บลูกแก้วทองคำจะเอามอทอไทเกอร์ตอนนี้ไม่ได้อีกหรอต้องสุ่มเวลามอทอต้องมานะจัดเรื่อยๆครับเอฟเฟกต์สวยเท่โดดเด่นเวลาโดดใส่หัวนะแหมเอาอีกแล้ว แหมเอาอีกแล้ว <laughs> เอาสักอยากได้ดูจนจบเลยครับศูนย์หนึ่งศูนย์สามสวัสดีคุณโอจุงด้วยนะครับสวัสดีครับชื่อแบบแปลกๆนะคุณคุณนะเรานะ สวัสดีคุณตีด้วยนะครับศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะแรงเริ่มทรงตัวแรงเริ่มทรงตัวแล้วเริ่มไต่ง่ายขึ้นแล้วครับโอ้โหขอบคุณคุณตีมากนะผมก็ตอนนี้ผมก็เริ่มเริ่มไต่แล้วเหมือนกันนะครับก็พอได้อยู่นะครับผมนี่เจอแวน offlane ใน Commander สองนะครับอืมผมก็เจอนะครับแล้วแม่งดูไม่ตาที่ผมเจอผมไปส่องประวัติมันอะ แม่งกดคนอื่นแล้วยับเลยเว้ยแวนแวนอะ ผมเคยเจอเหมือนทุกคนเลยไอไอแวนเนี่ย แม่งกด offlane คนอื่นยับนะครับแต่มันก็นั่นแหละมันในช่วงต้นเกมนะครับส่วน late game เนี่ยมันก็จะยากหน่อยนะเพราะมันเป็น carry เนาะถ้าสมมติมี carry carry offlane carry lane ล่างเนี่ยมันก็ มันก็ทำให้ยากขึ้นนะสวัสดีคุณไม่มีอะไรจะเขียนด้วยนะครับศูนย์หนึ่งศูนย์สามนะสวัสดีคุณเซนแอนดิโอด้วยนะครับสวัสดีครับศูนย์หนึ่งศูนย์สามครับดูจบด้วยนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับมาน้อยนะแต่มาทุกคลิปจริงๆเนี่ยสวัสดีคุณคมกิจมากๆนะ นะครับเดี๋ยวที่เบ็ดดวงแล้วนะครับดีเยอะมากสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับวันนี้มาน้อยแต่มานะยี่สิบสองดวงนำโด่งเลยนะ สวัสดีคุณเสกสมัติสิริกุลนะยี่สิบสองดวงเหมือนกันนะครับมาล็อตเดียวกันเลยนะครับผมโอ้โห แต่คราวนี้คนที่ใจเยอะที่สุดจะคงจะเป็นคน H New Digital Power นะครับหกร้อยหกสิบสองดวง เยอะจัดนะครับอันนี้คลิปนี้ก็ยอดวิวไม่เยอะนะแค่ สองสามร้อยวิวเลยแต่ว่าคน คอมเมนต์เยอะมากนะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับมาดูอีกกิจกรรมหนึ่งนะเป็นกิจกรรมที่ทำเมื่อตั้งแต่มาตอนเที่ยงนะครับคุ้มอยู่แต่เสียดายเนี่ยตรงรีไม่ได้ใช่ฮะถ้ามันรีได้มันจะดีกว่านี้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสวัสดีคุณสวัสดีคุณมิโซ เนี่ยนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองนะคนนี้มาทีไรก็ดูคลิปจบตลอดเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณบอลนรชิรวิทย์ด้วยนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองครับหนึ่งสองสองนะครับน้องเปรี้ยวใช่ครับไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่น้องเปรี้ยวเลยแล้วกันนะครับเม็ดแรกเขาไว้เจอกันหนึ่งสองหนึ่งสองครับ ไข่เม็ดแรกเนาะอ๋อคุณตีคุณตีไวมากนะคุณตีไวจริงครับยี่สิบสามดวงแล้วสวัสดีคุณเอสุเอกสามัญสิริกุลด้วยนะครับหนึ่งสองสองครับผมสวัสดีครับแหมคุณเอสุเอกแรกอะไรแล้วครับเนี่ย สวัสดีสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับมาน้อยแต่มานะนะครับ สวัสดีคุณ เค ทู Official นะครับคุ้มไม่คุ้มคุ้มมากครับเติมได้สอง skin ตาดำตาดำอืมผมดีนะที่แบบว่าอันนี้เป็นพี่ผมนะชื่อว่า เค ทู Official เนี่ยช่อง YouTube เขาเนี่ย เขาทำแต่ก่อนก็คือเขาทำตีคู่มาจากผมเลยนะเขาทำแล้วเขาตัดคลิปสนุกด้วยนะสำหรับคุณ เค ทู Official นะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำนะไปขายของนะครับได้เงินเยอะกว่า สวัสดีคุณริวกัมนะครับหนึ่งสองสองครับสวัสดีครับแหมมาทันพอดีแล้วคุณริวกัมนะครับสวัสดีคุณยาก็เซเว่นเนี่ยนะครับ หนึ่งสองสองนะครับสวัสดีครับคุณยาก็เซเว่นนะสวัสดีคุณเอิร์ธพรนิคมด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบขอทุยต้องขอขอเฮ้ยแม่งต้องขอขอบคุณทุกครั้งต้องขอขอบคุณทุกคนโอ้ยต้องขอขอบคุณที่ทุกคนที่ดูคลิปนี้จบมากๆนะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ผมตื่นมานะครับโอ้โหเรียกได้ว่าในฝันอ่ะผมถามตัวเองเฮ้ยกี่โมงแล้วกิจกรรมใหม่มาวังแล้วผมก็คุยกับตัวเองกันจบเฮ้ยกลัวแม่งยังวะ ยังเฮียตีสามแล้วตื่นแล้วผมก็ตื่นมาจุ๊บ เออเว้ยนั่นเองผมก็ตื่นมาทำคลิปให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับก็สำหรับก่อนจะจากกันไปนะครับเดี๋ยวบอกโค้ดของกิจกรรมวันนี้ก่อนนะโค้ดสำหรับวันนี้คือศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์เวลานี้ที่ผม ทำคลิปอยู่นะครับแต่ว่านะครับถ้าใครนะครับอยู่แรงไรตอนนี้ผมก็อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาด้วยเพราะอยากรู้นะครับว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยขึ้น Conqueror กันอย่างนะส่วนตัวผมก็ยังไม่ขึ้นนะ ผมดีใจนะที่เห็นใคร rank สูงๆนะฉะนั้นใครโหดๆหรือว่าใคร rank ต่ำไม่เป็นไรนะครับเอามาคอมเมนต์กันได้นะเพราะทุกคนมีฝีมือแตกต่างกันเนี่ยเขาจะอยู่ rank ไหนเราคือเพื่อนกันเพราะว่าเราเล่นเกม ROV เหมือนกันปะโทเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูผมขออนุญาตพาทุกคนไปดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนนะครับ let's go ไปเลย let's go เอาเลยครับและนี่ก็คือเพจของผมเองนะครับก็เรียกว่า <laughs> ขอฝากทุกคนนะอันนี้คือไม่ได้บังคับนะใครอยากกดไลค์ก็กดนะครับใครไม่อยากกดไลค์ไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นเพจของผมเองนะครับชื่อเดี๋ยวผมให้เห็นชื่อนิดหนึ่งแล้วกันนะแต่ให้เห็นเยอะไม่ได้เดี๋ยว จี เอ็ม แม่งแบนไม่ใช่ จี เอ็ม ด้วยคนอื่น <laughs> แล้วอันนี้ก็คือเพจของผมที่ผมเพิ่งสร้างมานะครับเออยังไงก็ถ้าใครแบบอยากกดถูกใจก็กดนะครับไม่ไม่อยากกดถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าอยากกดก็กดไม่อยากกดก็ไม่บังคับกันนะครับก็ตอนนี้พูดกดไลค์คนกดไลค์อยู่ที่สามคนมั้งนะครับก็อ่าใครอยากกดก็กดใครไม่อยากกดไม่เป็นไรเนาะแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับใครที่กดมากๆนั่นเองนะครับโอเคสำหรับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพลงที่สองนะครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่กดด้วยนะโอเควันนี้ขอตัวขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายครับเจอกันครับผมบ๊ายบายไป